สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเซลบอมบายพาสนะครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับพามาดู Fortuner Leader G นะครับตกแต่งแบบ GR Sport อีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็มีลูกค้า สนใจนะครับค่อนข้างเยอะก็จะพามาดูคลิปนี้นะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับมาดูนะครับว่าการตกแต่งนะครับ Leader G นะครับเป็น GR Sport นะครับ ทำในส่วนตรงไหนบ้างนะครับอย่างคันนี้นะครับก็ ลูกค้าสังเกตตรงชายกันชนหน้านะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ทรงเดียวกับ GR Sport เลยนะครับพร้อมกับ เขี้ยวไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นเขี้ยวยื่นออกมาแบบนี้นะครับพร้อมกับโลโก้ GR นะครับ ติดก็คือ ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสังเกตตรงโลโก้ของ Toyota นะครับตรงนี้จะเป็นโลโก้แก้วนะครับที่เราทำการติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มไปด้วย นะครับแล้วก็ ใส่ไฟตัว LED นะครับ แบบตัวท็อปเลยนะครับเข้าไป นะครับ แล้วก็มีการ wrap หลังคาดำนะครับแบบนี้เลยนะครับ เป็นการ wrap สติกเกอร์ชนิดพิเศษนะครับมีรับประกันให้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ มาดูด้านท้ายนะครับ มาดูด้านท้ายอีกทีนึง นะครับก็จะเป็น ชายล่างนะครับ GR Sport นะครับ สังเกตว่าตัวชายล่างนะครับจะมีตัว ขีดแบบนี้นะครับ4ขีดนะครับ ที่แตกต่างจากตัว Leader ธรรมดานะครับแล้วก็ติดโลโก้ตัวนี้ให้นะครับเป็นโลโก้ GR Sport สีแดงดำแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบการตกแต่งแบบ GR Sport นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจเซลบอมบายพาสนะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0656505989 นะครับ 0656505989 นะครับติดต่อเซลบอมได้เลยนะครับย้ำนะครับว่า ลูกค้าที่สนใจนะครับ ผมติดตั้งนะครับในส่วนของแปลงหน้านะครับแปลงท้ายนะครับให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับพร้อมกับฟรีในส่วนของแบบสติกเกอร์นะครับ สีดำหรือถ้าลูกค้าท่านใดนะครับไม่ชอบแบบสติกเกอร์นะครับเราก็สามารถ ที่จะเลือกนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ลายแฟชั่นนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับ หรือขอบ 20 นิ้วได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะมีการเพิ่มเงินอยู่ประมาณ 40,000 บาทนะครับเป็นไฟหน้าแท้แบบ GR Sport หรือถ้าไม่อยากเพิ่มเงินนะครับก็สามารถใส่ไฟเดิมแบบนี้นะครับแบบคันนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากเพิ่มเงินนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับ แปลงหน้าแปลงท้ายนะครับให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ แล้วก็ใส่ไฟเดิมแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะประหยัดงบนะครับ ในส่วนของการเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็สามารถจ่ายพร้อมเงินดาวน์ได้นะครับหรือว่าจะรวมไปในค่างวดนะครับผ่อนรวมไปในค่างวดเลยก็ได้นะครับโอเค คลิปนี้ก็ ทำคลิปสั้นๆนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดยังสนใจนะครับ fortuner ตกแต่งแบบ GR Sport ก็ สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ เซลล์บอมบายพาสนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0656505989 ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเป็น รุ่นไหนนะครับตกแต่งแบบใดนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม ช่องเซลล์บอมบายพาสไปด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ